Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
โอเคเพื่อนๆก็ตามสถานการณ์โควิดฮะก็ต้องตรวจเข้มกันหน่อย พี่ๆเขาทำงานกันอยู่ครับวันนี้ก็ ดีนะเรามาตอนเช้าก็เร็วหน่อยเพราะว่าท่องเที่ยวน้อย
คนไม่เยอะ
คือเราไปสุ่มเสี่ยงด้วยไง <laughs> มาจากประชุมมี5จังหวัดนะเพื่อนๆที่พื้นที่สีแดงมีกรุงเทพ
ปทุม
ปทุม
นนท์
นนท์
สมุทรปราการ
สมุทรปราการสมุทรสาคร5จังหวัดนี้ตรวจเข้มหน่อยฮะแล้วก็สแกน QR code ตรวจเช็คเสร็จแล้วก็ผ่านแล้วก็เอา QR code เนี่ยไปยื่นทีว่าเราตรวจ ผ่านแล้ว
เขียนหมายถึงเรากรอกข้อมูลให้ไปแล้ว
ผ่านแล้วเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้อยู่นะท่าเรือเกาะสมุยนะก็ รอพี่ที่กรุ๊ปทัวร์ โทรมาน่าจะเป็นท่าเรือนะ
ท่าเรือตรงนู้นเดี๋ยวเราอาจจะไปท่าเรือนะเดี๋ยวจะออกไปดูของก่อน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเดินมา
ก็หิ้วของเนี่ย <laughs> อยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปทางนู้นก่อนไปหาน้ำแข็งเซเว่นก่อน เหนื่อยหน่อย <laughs> มากับพี่นี่ออกกำลังกายล้วนๆจริงๆ โอเคนะเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมถึงท่าเรือแล้วครับเพื่อนๆ จากท่านี้ มาท่านี้ หน่อยเดียวฮะเรือที่เราจะไปหมู่เกาะอ่างทองกันผมขี้เกียจเดินเลยจ้างลุงมอเตอร์ไซค์ว่ะทั้งเซเว่นด้วยเบ็ดเสร็จมาถึงท่าเรือก็30 บาทเองฮะตอนนี้ช่วยลุงหน่อยลุงก็บอกไม่ค่อยมีคนนักท่องเที่ยวเลย แล้วที่สำคัญตอนนี้ เข้มงวดสุดๆครับผมถ้าเพื่อนๆมาจาก5จังหวัดพื้นที่สีแดงนี้ตรวจเข้มสุดๆฮะก็ เที่ยวแบบว่าปลอดภัยโควิดกันนะก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วย เราก็ไปสนุกสนานกันหมู่เกาะอ่างทองกันต่อวันแรกเนี่ยยังไม่มีโปรแกรมอะไรแค่ขึ้นเรือแล้วก็ ไปชิวๆกันหมู่เกาะอ่างทองก่อนแล้วก็วันที่2ก็ตามโปรแกรมทัวร์เลย จะมีอะไรกันบ้าง จะเจออะไรกันอีก จะสวยแค่ไหนฝากติดตามชมด้วยครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง เพื่อนๆพอดีเจอน้าร่วมทาง เลยสอบถามข้อมูลเลยว่าเที่ยวมาทั้งหมดกี่อุทยานแล้วนะ
155 อุทยานครับ แต่ทางทะเลก็ยังไม่ได้ไปบ่อยอะไรมาก ส่วนมากจะเป็นแนวพวกน้ำตกชอบเป็นคนที่ชอบน้ำตกมาก
ฮะแล้วน้าพักที่ไหนอะ
กรุงเทพครับแถวปทุมวัน
อ๋อก็คือถ้าออกทริปออกทางนี่คือคนเดียวตลอด
คนเดียวครับ ส่วนมากก็จะไปกับเพื่อนบ้าง แต่ส่วนมากเพื่อนจะไม่ค่อยไปด้วย เพราะว่าเราเที่ยวแบบไม่มีแผน
ถูกต้องนะคือมัน
<laughs> เที่ยวไม่มีแผนคือเราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงยังไง
ใช่ครับคือมันน้อยมันน้อย
ที่ชอบใช้ชีวิตอย่างนี้ เพราะว่าเราทำงาน ในสังคมเมืองทำงานแข่งกับเวลากินข้าวไม่เป็นเวลาเลิกการไม่เป็นเวลาเราต้องทำงานหลายอย่าง เราใช้ตรงนี้มาบำบัดร่างกายตัวเองและจิตใจตัวเองใครจะไปรู้ว่าเราทำงานเหน็ดเหนื่อยพรุ่งนี้เราไปเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่นู่นที่นี่แล้วเราไปดูภาษาท้องถิ่น
เออ
เราไปฟังภาษาใต้ภาษาเหนือ แล้วฟังแล้วมันก็ลื่นหูเราไปเจอวัฒนธรรม มันยังดีกว่าการที่ใช้วันหยุดแล้วนอนอยู่ในห้อง หรือไปเดินเที่ยวอย่างที่อื่น
คือบางคนถ้าไม่ได้เที่ยวแนวนี้ก็จะถามว่าเฮ้ยคุณไปเที่ยวเหนื่อยจะตายทำไม ไม่พักผ่อน <laughs> แต่ความเหนื่อยเนี่ยมันแลกด้วยความที่น้าบอกเมื่อกี้เนี้ย
มันเหนื่อยใช่มันเหนื่อยสุดๆมันเหนื่อยแต่มันมีความสุขนะ
ใช่ มันตกใจครับถูกต้องครับผม
มันมีความสุขนะมันเป็นความสุขที่ซื้อกันไม่ได้
ถูกต้องครับคุณต้องเดินออกมาหากันเอง ถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเข้าเกาะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยตามมาตรการ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด ก็ต้องปลอดภัยทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็คนมาเที่ยวเกาะด้วย เป็นมาตรการของอุทยานแห่งชาติของทุกๆที่
เพิ่งมาถึง ออกจากท่าเรือเกาะสมุยมาก็น่าจะวิ่งเรือประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยผมไม่ได้ผมหลับมาตลอดทางเลยว่าเมื่อคืน กว่าจะได้นอน เที่ยงคืนกว่าตื่นตี 3นิดๆลงเรือก็เพลีย วันนี้เรามีเวลาชิวๆ2 วัน 2 คืนนะไม่ต้องรีบต้องร้อนอะไร เดี๋ยวทานข้าวก่อน แล้วก็ค่อยเดินเที่ยวกันมื้อแรกฮะหนักหน่วงจริงๆทริปนี้ไม่ได้หนักหน่วงเรื่องเที่ยวนะ ของที่เอามาเนี่ย เต็มๆกระเป๋าอีกประมาณ4คนละ2เอาให้อยู่ครับผม เพราะว่าที่นี่ก็มีร้านค้าอุทยาน ขายของอยู่กันนะเรียกว่าสวัสดิการของอุทยานนะราคาไม่แพงด้วยนี่ผมเอามาส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ที่เหลือก็อีก2 วันก็เดี๋ยวก็คงฝากท้องไว้ที่ทำการนี่แหละ ตอนนี้ขอกินข้าวแล้วกันนะบรรยากาศดี เดี๋ยวเก็บ บรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูครับไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าพรุ่งนี้แล้วก็ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกลงทะเล และที่สำคัญข้างหลังผมนะ นี่ฮะ เรียกว่า จุดชมวิวจันจรัส เดี๋ยวถามพี่แจ๊คก่อนว่าจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นค่อยว่ากันนะผม เหนื่อยแน่นอนแต่ตอนนี้ขอนอนก่อน กางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันครับผมพักผ่อน เรียกว่าวันรีแลกซ์ชิลๆสบายๆครับผม เพื่อนนะเวลาบ่าย 3 โมงจะ4 โมงแล้วฮะ กรุ๊ปทัวร์ที่มากันเยอะๆทยอยทยอยมานี่ก็เริ่มกลับกันหมดแล้ว ก็เหลือ ทะเลเพียวๆแล้วฮะยังเหลืออีกแค่กรุ๊ปเดียวแต่ผมให้ดูบรรยากาศตัวนั้นนะ เนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยว แดดแล้วก็ที่สำคัญผมยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปเดินชิวๆกันริมทะเลเลยรอสักพักแล้วกันนะผมรอให้คนเริ่มซาซาก่อน ถ้าเพื่อนๆมากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเหมือนผมเนี่ยก็จะมีลานกางเต็นท์ประมาณนี้ฮะ แค่ข้างหลังนี้นะมีแค่นี้ อยู่ลานเดียวแล้วนั้นก็จะเป็นบ้านพักฮะ แล้วแต่เพื่อนๆจะจองแต่บ้านพักเนี่ยจะมีหลายหลังเลย อยู่ในป่าแบบว่าธรรมชาติสุดๆฮะแต่สไตล์ผมไปเรื่อยๆก็ถึงนะกับทิศออสไปยืม ไม่นอนบ้านอยู่แล้วเพราะ <laughs> นอนบ้านมันทั้งชีวิตต้องการหา ธรรมชาติต้องการหา อะไรที่มันเหมาะสุดๆก็ผมก็มากางเต็นท์ดีกว่า และที่สำคัญงบประมาณเรามีไม่เยอะด้วยค่ากางเต็นท์ผมบอกไว้ก่อนเลยเพื่อนๆคือผมมากับพี่แจ็คเนี่ย3 วัน 2 คืน อยู่ที่120 บาทเองนะ เดี๋ยวมานั่งชิวๆกับพี่แจ็คแล้วกันก็มานั่งคุยๆกันเรื่องอาหารบนเกาะแล้วก็น้ำดื่มราคาเท่าไหร่เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆอยากจะมาชิวๆ สไตล์ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเหมือนพวกเราครับผมเดี๋ยวพาไปเดินเล่น หาดทรายสวยๆรอคนกลับกันก่อนฮะ และแล้วช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึงนะครับมันก็ได้เป็น หาดส่วนตัวอย่างนี้ดูดิ ไม่มีใครเลย มี ในหาดนะมีคนนอนอยู่หาด ในหาดนะมีคนนอน ค้างคืนอยู่6 คนดังนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ ประจำอยู่แล้ว มีนักท่องเที่ยวนอน ค้างคืนบนหาด6 คนเฟินไหมล่ะเพื่อนๆนะฮะ อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะอ่างทองก็ผมมาครั้งแรกก็โดนใจเลยแต่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปจุดชมวิวทางนู้นนะฮะเพื่อนๆนู่นน่ะข้างบนนู่นเลยเนอะเพื่อนๆเห็นปุ๊บไหม คือ ว่าเขาไปแจ้งว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าๆ จะขึ้นไป ถ่าย วิว180 องศา ตอนพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดจุดชมวิวสูงสุดของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองครับเพื่อนๆแล้วจะเอาวิวสวยๆมาฝากกันแต่ตอนนี้นี่ ทะเลใสหาดทรายสวย พาเดินชิวๆแล้วกันนะครับผมขอ ระหว่างเดินนี่ขอ หยิบแก้วน้ำเหลืองๆก่อนเพื่อนที่ผมไม่ได้ใส่แมสตอนนี้คือไม่ใช่แหกกฎนะฮะก็คือตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่มีแล้ว ก็อยู่กันแค่ไม่กี่คนก็น่าจะโอเคเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเนี่ยเจ้าที่เขาจะมีจุดคัดกรองอยู่แล้วแล้วก็ต้องใส่แมสเป็นประจำมุ้ถ้าลงน้ำก็ค่อยถอด กันไว้ก่อนนะช่วงนี้โควิด กำลังมาแรงแซงทางโค้งอยู่ฮะรู้สึกว่าดูข่าวเมื่อกี้เนี้ยใน Facebook นะ เหลือแค่3 จังหวัดเองนะที่ เป็นพื้นที่สีเขียวนั้นแดงทั้งประเทศเลย แล้วยังมีจังหวัดที่ ยังไม่ติดเชื้อตอนนี้นะคือยะลาแค่จังหวัดเดียวฮะสีขาวนั้นทั้งประเทศ ติดหมดแล้วฮะต้องระวังสุขภาพระวังร่างกายกันด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ เชื้อตัวนี้มาแรงจริงๆนะพาเดินเที่ยวแล้วกันนะมุนเพื่อนๆมานะ ขึ้นจาก ทัวร์จากเกาะสมุยแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีจุดคัดกรองของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วฮะอุณหภูมิเกินก็ต้องรอพักก่อนเจ้าหน้าที่ก็จะให้นั่งพักสักแป๊บนึงก่อนเผื่อร่างกายเพื่อนๆมาเหนื่อยๆ อุณหภูมิจะขึ้นสูงปี๊ดก็ได้อาจจะไม่เกี่ยวกับโควิดก็ได้ก็ให้นั่งพักสักแป๊บนึงก่อนแล้วก็ค่อยวัดใหม่ เนี่ย หาดท้ายสุดๆแล้วตรงเนี้ย ที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูนะจุดเล่นน้ำเพื่อนๆก็จะมีแค่จุดนี้จุดเดียวนะตามนิ้วผมเลยนะจะเป็นล้อมกรอบไว้ให้เป็นเชือกล้อมกรอบไว้ให้แล้วก็ห้ามเล่นเกินธงแดงฮะดังนั้นถ้าเพื่อนๆเล่นฝั่งนี้เรือเข้าออกอันตรายเพราะว่าเรือทัวร์จะมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะโดนใบพัดเรืออันตรายครับผมแล้วก็นี่ข้างหลังผมนะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองตรงนู้น เป็นร้านกาแฟสดนะ พาดูใกล้ๆพอดี ช่วงกลางวันท่องเที่ยวเยอะก็เลยไม่ได้พาเดินเที่ยวกันนะขอแต่ว่าเงียบๆปลีกวิเวกวงเหวงแล้วกันนะอะไรพามาดูร้านกาแฟสดตอนนี้ก็ปิดแล้วล่ะเพราะว่าผมมาถ่ายเนี่ยประมาณ4 โมงเกือบจะ5 โมงเย็นแล้ว อ่ะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งพักฮะไว้จิบกาแฟได้แล้วก็ไปสั่งกาแฟกันในกาแฟก็มีตู้ไอติมมุงไอติมวอน้ำอัดลมบริการเสร็จนะแล้วก็ร้านของฝากที่ระลึกด้วยฮะก็เพื่อนๆลองไปเยี่ยมชมแล้วกันว่าอุทยานแห่งชาติมีอะไรขายกันบ้างฮะ เลยมาหน่อยก็จะเป็น ไอสถานพยาบาลเผื่อเพื่อนๆไปเล่นน้ำเงี้ยไปโดนอะไรบาดเป็นแผลก็มารักษาที่ห้องพยาบาลได้ ย้ำนะฟรีนะครับผมพูดตรงๆว่าฟรีไปขอจิบเปลืองนะคอแห้งพูดนาน ชื่นใจ ต่อไปลึกสุดก็เป็นโซนบ้านพักแล้วก็ลานกางเต็นท์ผมรีวิวให้ไปแล้วฮะตอนนี้มารีวิว ตรงหาดส่วนตัวกันบ้างแล้วกันนะฮะ โอ้โหเพิ่งมาเที่ยวทะเลหมู่เกาะทะเลใต้แล้วเจอได้ฟินอย่างเงี้ย ไม่มีใครเลย มี อยู่สองสามคนโอ้โห สุดๆครับ และน้ำพูดตรงวันนี้คลื่นอาจจะแรงหน่อยเพราะว่าฝนตกกระปิดกระปลอยตกมั่งไม่ตกมั่งฮะก็ <laughs> อย่างเงี้ยพอได้ขุ่นๆไม่ถึงกระใสมาก หาดที่นี่ก็ไม่ได้ยาวมากก็มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แค่นั้นเองมีแค่หัวหาดอยู่แค่นั้นนะ โอ้โห พี่จะฟิลไปไหนเนี่ยโอ้โห อันนี้แน่นอนจริง โอ้โหไปก่อนเลย สุดๆอันนี้ เหมือนหาดส่วนตัวไหมนะ ทั้งเกาะเนี่ยมีแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะแล้วดูพี่แจ็คนอนตรงนี้ก็เริ่มไหลแล้วเริ่มไหลเริ่มไหลเริ่มไหล โอ้โห เย้ ฟินสุดๆมื้อแรกฮะดินเนอร์ดินเหนียวกัน คงจะไม่พ้น <laughs> มากๆครับ ฮะกินง่ายๆเพื่อนๆต้มน้ำ นะพี่แจ๊คก็เอา ที่แก๊สต้มน้ำมา ประมาณนี้นะถ้าวิถีของการอยู่เกาะ <laughs> อยากกินอะไรอย่างนี้ถือว่าหรูนะ มาม่านะ เพราะว่าหยิบต้องอะไรมันก็ดูราคาค่อนข้างจะสูงไปหน่อยแล้วก็กินมาม่ามาเนี่ยคนละห่อแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้า ถ้าโจ๊กเขาหน่อยโจ๊กครับโจ๊กคอนอเนี่ยถ้าหน่อยก็จบแล้วฮะอยู่ท้องกันไป แล้วก็บนฝั่งค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าน้ำจะเดือดเมื่อไหร่ <laughs> เพราะนี่โอ้โหลมโคตรแรงฮะแล้วดูแก๊สดิ เนี่ยก็สักพักใหญ่ๆฮะน้ำนี่เขาคงจะเป็นน้ำอะไรก็เราไปหา น้ำขุดดอกบ่อบาดาลกันมาใช่ไหมนะ
น้ำฝนครับเขากัก
<laughs> น้ำฝนน้ำฝน
นกเกาะเขากักน้ำฝนไว้
แล้วเรามาใช้ต้มนั่นแหละมาม่านี่นะครับ ผ่านการพัชไลท์ฆ่าเชื้ออย่างเรียบร้อยแล้ว ก็มาใส่จานอย่างเงี้ย วันนี้ก็เมนูแค่นี้แหละ อยู่ท้องไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ แต่ว่าเต็นท์นะแจ็คน่าจะเอาไม่อยู่ เพราะว่าฝนมันตกเยอะฮะ นี่คือรสชาติของชีวิตธรรมชาติล้วนๆเพื่อนๆดูตะขาบตัวเบ้อเร่อเลยเห็นพี่แจ็คบอกตะขาบไฟแล้วเนี่ย โดนไม่ได้นะ เพื่อนๆตกมาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วไม่มีวี่แวว ที่มันจะหยุดหย่อนเลยฮะ ใกล้ถึงความจริงแล้วเพื่อนๆนี่คือ จุดชมวิวที่4ตรงนี้ผมให้ดูทางขึ้นก่อน สูงไปนู่นเลยอันนี้คือจุดสุดยอดแล้ว